ทุเรียนสองต้น
แม่นหยังล่ะครับอาจารย์เรื่องอะไรมาเศร้าหับเศร้าหับเศร้าเอ้ยเถอะเป็นจังได
ปลูกทุเรียน
แล้วเฒ่าแล้ว
โอ้ถือกล้องโอ้ถือกล้องลุง
สองต้น
ปลูกทุเรียนสองต้นโอ้ยไปปลูกอยู่ไสล่ะครับว่างั้นบ่ได้ไปซอยเลย
ถือกล้องลุง ครับลุงถือกล้อง
ผมขอโทษหลายๆนะครับ ขอโทษหลายๆบ่ได้ซอยอาจารย์
เดี๋ยวมาตีแถลงเว่าไรอาจารย์โอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ปลูกแค่สองต้นเด็กก็เลยเมื่อย เอาบ่
เพราะว่าจ้างเขาปลูก
เอาติเอาคือเมื่อยสั่น
เอาอันนี้ปลูกเอง
โอ้ยความรู้สึกเป็นไงครับ ก่อนปลูกกำลังปลูก
บออันคุยกันมาตั้งแต่หมู่บ้านแล้วเพื่อนจะปลูก
ครับ
ก็เลยว่าซื้อซื้อมาสองต้นจะปลูกให้เลยว่า
อ๋อ โอ้เพิ่นอาสาเอง อาจารย์เพิ่นอาสาเอง
รับรองทุเรียนนี่ถ้าเกิดไม่ดก
เราว่า ลองปลูกเบิ่งแต่มันเป็นเขาว่าโอ้มันบ่เป็นดอกดิมันสิเป็นเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจับมือมือหน่อย มือฮ้อนหรือมือเย็นเนี่ย
ฮะ
มือฮ้อนหรือมือเย็น
จัก กำปั่นใส่ฟุ้มปากคนก็ได้เว้ย
บ่แม่นเว้าอีหลี
ฮะ
คันคันมือฮ้อนปลูกบ่ติด
มือเย็นข่อยมือมือมือเย็น
คันมือเย็นเนี่ยคือปลูกติดอันนี้เว้าเว้าอีหลีบ่ได้เว้าเล่น
เราเราอันเวลาเราบอกเราปากหลายเนี่ยแต่ว่าเราเป็นคนใจดีไหม
แม่นอันนี้เชื่ออยู่เชื่ออยู่ผมเชื่อเชื่ออีหลีบ่อันนี้ที่ผมเว้านี่คือ โบราณเพิ่นเว้านะมือฮ้อนหรือมือเย็น
คนดังคนดังของคนดังครับยูทูบเบอร์ก็เลยลุง
อาจารย์พ่อกันชัย
เหือพอข่อยแม่ล้นให้เป็นกระสอบขอขอเหือเนี่ยพอไปใส่
อาจารย์ผมเด้คนคนคนดังคนดัง
กับเขาคือสีแสบให้
เอาไม่ยังบอกมาเอาให้ถามทีละคน
ดัง
เออเอา
เออเอา
ให้ถามทีละคน
เอา
ไอ้ถาม
ครับ
พูดละคำถามเอา
เอาจินถามก่อน เอาถามก่อนมา
แต่ว่าหนูหูคำตอบอยู่หนูบ่ถามอันนี้ดีกว่า
ถามมาติล่ะ
เออ
เอ่ออยากถามพี่พอว่า วิธีทำคลิปใน YouTube ทำยังไงยอดวิวเราถึงจะขึ้นเยอะ
อีผาก
ตอบ ตอบ
ทายสุมือตัวก็ต้องนอน
เห็นบ่
ข้าแต่นอนคือมึงอะเขาสิเบิงติ
ว่าแล้ว
เออ
อาจารย์โอมาบัด
อ่ะนี่คือคำตอบค่ะพี่น้องหนูตื่นสวย
เออ
เน้นคำเดียวคือขยัน
ถาม เออ
ครับ
ค่ะ
นี่คำตอบ
แต่ว่าผมให้น้องๆถามดีกว่าว่าผมถามอาจารย์สุริ
บอกก็ให้เจ้าถาม
เราอยากแล้วถือกา
ถ้าเจ้าบ่ถามพูดไปทายพุ่น
เอาผมถามอาจารย์กันเลยครับ
อ่า
เราอยากแล้วถือกา
อาจารย์เช่าเมื่อยไหมครับ
ยัง เอออ่ะไป
อุ้ยน่ารัก
ครับ
เออ
โอ้ครับไป
อาจารย์เบี้ย
กินกินข้าวกับหยังคือเฒ่าบ่เป็นนะครับเนี่ย
คำถามนี่ไปจะจบเงื่อนไหนเดี๋ยวพ่อ
อยากหยังก็กินอันนั้นอืม
อืม
ครับเป็นนี่ครับดูเป็นก็ยังเบิ่งหนุ่มๆอยู่นะครับเนี่ย
บ่กินแต่ขี้ บ่กินแต่ขี้ยังมา
ครับ
อืมคน
อุ้ยมือนี้อารมณ์ได้มาให้ถามปันดาราให้สัมผัสมาให้สัมผัส
ตะกี้เบิ่งเบิ่งเพิ่นในตู้เย็นเพิ่นก็ บ่บ่เฒ่ากว่านี้นะครับ
เนาะ
ได้ได้
ครับตัว
ดาราเนาะคน
ได้ได้
จริงยัง
บ่เท่า
ดังเนาะ
หนุ่มๆครับ
เอาถามมา
เบิ่ง
เอาถามเราแม่
เอาอาจารย์วัด
เอาที่ผมท่านผมถามนี่คนเคียงลูกเลย
เออ
โอ้ย
ไอ้พ่อมายืมเงินจากสองพันเนี่ย
โอ้
อันบอกแม่คำถาม
เอาติโอ้มันคือสิ
มันเป็นคำถามมันเป็นคำถาม
เอาไหมเอาไหมถามไหม
เอาติ
กูให้มึงไปจำ
เอาติ
โอ้เดเดมาดิโอ้
กูให้เอาไปจำ
ยัง
เอาติโอ้
เอาต่อถามไหม
เอาไหม
เอาคือเฮ็ดอหย่างมาคือเงินอะไรเอาเฮ็ดอหย่างมา
อืม
เซิ่งกันมั้ง
โอ้
ปาด
ถามแบบ
คำตอบแต่ละคำ
บออันเห็นเขาอยู่ได้ว่าเขาขุดแต่ถามไหมเอามีประโยชน์กว่านี้
มีประโยชน์กว่านี้
อืม
อ่า
เอา หนูถามเองก็ได้
อีนี่ร้อยทายกูดีดี
เอา
เอาบอกกูให้มันถาม
พ่อปลูกเอาเอาแต่เอาเอา
ถามถาม
เอาให้จังไดขอยสิมีคำถามเอา เอาให้จังไดพ่อผมจังสิมีคำถามเอา
นี่คือคำถามดิ
แม่น
คำถามซ้อน
ทำยังไงผมจึงจะมีคำถาม
คำถามซ้อนคำถาม
เอา
หนูหนูอยากถาม
เอา
ทำยังไงถึงจะมีคำถาม
เราอีกอยู่
แม่นพ่อตอบผม
คนเราต้องมีสมองก่อนที่จะมีคำถาม ก่อนที่จะถามคนอื่นแสดงว่าถ้า
ป้าดก่อนเมฆก่อนนั่นคืองามแต่ว่า
ถ้าไม่มีถ้าไม่มีสมองก็คือไม่มีคำถาม
โอ
อ่าต่อ
้
บอกทุเรียนพันธุ์หยังพ่อ
สรุปว่า
ฮะ
บอกทุเรียนพันธุ์หยัง
หมานทอง
หมันทอง
สรุปข่อยถือ
ฮะ
พันใหม่
ถือได้ว่า
พาม
ปลูกสองต้นแม่นบ่
งูนั่นนะ
พันไม่บ่ค่ะ
แมน
ไอ้
ต่อแล้ววะหมานทองแล้ววะ
หมานทอง
ขออนุญาตขออนุญาตถามอีกว่า
อีผักเงยคือถามหลายอันแท้
เอามันไปถามไปเป็นประโยชน์กันถามเป็นประโยชน์ตัว
เออเออ
เออเอา
เออ
ตอนนี้พ่อปลูกทุเรียนสองต้น
อืม
พันหมอนทอง
หมานทอง
หมันหมานทอง
หมานทอง
หมานหมานทองมันแตกต่างกันตรงไหนกับหมอนทอง
หมานทอง กะ กะสระอาหม้อมา
ก็เขียน
นอหนูหมาน
ก็เขียนดัน
อ๋อ
หมานทอง
อันนี้ออ่างเอ่อ
เออ
แล้ววันนี้พ่อได้เฮ็ดเป็นโพนบ่
หมอนกับสระออ
ฮะ
เฮ็ดเป็นโพนบ่
เห็ด
มันจะมีปัญหาหรืออุปสรรคมาเอ่อมันในมือขนาดมันจะมีปัญหาหรืออุปสรรคในการดูแลมันจะดูแลยากไหม
เออผมลืมถาม อืม
ไม่ยากถ้าถ้าถ้ามีปุ๋ยมีน้ำไม่ยาก
แล้วอาจารย์เขาได้ขาเชือกก่อน
ฮะ
บอกก่อนลง
ขาของก่อนขาของก่อน
ไม่ไม่ถามอีหลีบ่บางเทื่อผมบางเจ้าเขาบอก
ฮะ ปกติแล้วฆ่าเชื้อก่อน แต่อันนี้ปลูกตามมีตามเกิด
อันนี้เราจะถาม
อืมอันนี้
เขาให้
เป็นสูตรไหมคะ
ปลูกตามมีตามเกิด
ลองด้วยไอ้ทุรดานไหมทุรดาน
ไม่ได้ลองอะไรเลยปลูกเลย
อืม
ต้องถาม
ปุ๋ยปุ๋ย
แต่ในปกติ
อาจารย์จ้ะเพราะว่าเราปลูก
ปุ๋ยก็ไม่ได้ลองกันปะ
ปุ๋ยก็ไม่ได้ลอง
อยู่บ้าน หน่วยดกดกค่ะพี่น้อง
ปลูกตามแล้วอยากปลูกซื่อ
ทุเรียน
ก็แสดงว่าบ่ได้บ่ได้ดูแลยาก
จริงๆแล้วบางทีมันต้องเตรียมดินเป็นอาทิตย์หมดดิ
ๆใช่
อืม
ไม่ได้ดูแลยาก
ใส่ใส่ปลูกซื่อๆปลูกนั่งอยากปลูก
อยู่บ้านพ่อว่าแม่นออกหลายหน่วยหรอบ่จ๊ะ
บ้านใหญ่อยู่
ใครหามบอก
โอ้
โอ้
ย
อหยังทุเรียนบ่
แต่คือมักแต่เขาตอบ
อีพ่อโอ้ยอิหยังวะผู้ใดสิคิดว่าแล้วที่ตอบ
ไปแล้วครับถ้าคุณไปแล้ว
อีหยังอีหยังออกหลายหน่วย
หมาก
ใครทำ
โอ
ทุเรียน
เดี๋ยวเลย
้ยังยังกับปีกรหมากอยู่ปีนี้พ่ท่านออก เพราะว่าปีกายปีกายดอกเต็มต้นเพราะว่าล่มมาไปหมดเลยถ้าบริตัดแกง
อืม
มันต้องเป็น
ไปมา
ตัดกิ่ง
ดอกก่อน
อ้าวไปมาคำถามมาหันแล้วไปมาคำถามมามาคำตอบพร้อม
แมน ว่าหาแหมงบ่
เอา
ว่าเตึกเตึก
มาแล้วมาแล้ว
โอ
พ่อกับลูกคู่
ว่าแล้ว
้ยลูกสาวก็
นี่สายห้าเนาะ
ก็ได้มาพอเราสามหมื่นเราก็เป็นไข่เจ้าก็
ครับเดี๋ยว
อืม
ไปใช้มาปุ๊
แม่นลูกสาวพ่อเป็นไข่เลย
ให้หยอกแน่เด้อพ่อเด้อให้หยอกแน่เด้อเด้อ
ว่าได้ว่าได้หยอกกัน
ป้าหยาไม่พอมันหลายแต่พอป้าหยาแม่
บ่ถือแล้วจ้า
อุ้ยมาแต่เหม็นนี่ยัง
เนี่ยเนี่ย
เกือบไปถึงปาก
ว่าอะไรตัว
เกือบถึงผู้ดังเนาะ
แห้งเฮ็ดมาแพงอยู่ดัง
พ่อหนูถามอีกได้ว่าพ่อ
ได้จ้า
หนูค่าใจแห้งไหมจ้ะเป็นคำถามที่แบบ ทุกคนอาจจะบ่เคยถามดอกจ้ะ
เออเอาบ่เคยทำ
อ่า เอาถามมาแม่
พ่อ พ่อว่าคิดเจียวเมียเลยบ่จ้ะ
จังได
ออกไกลๆก่อนเดี๋ยวตีเราสิมาถือ
เอา คำถามแรกก่อนที่กูสิเอาเมีย
จ้ะ
หนึ่ง
กูจะเอาผัวก่อน
สังเกตเบิงครูอีจินกับบักตดกระพิษกันดูดู เดี๋ยวก็โพดหันเดี๋ยวก็เลยตัดสินใจบ่เอา
พ่ออย่ามาเอาหนูเป็นไอดอลนี่ล่ะ
เอาขนาดว่า
พ่อแบบครูอื่น
ขนาดว่าอันเซิ่งกันชุมือก็ยังพิษกันอยู่อีกอยู่
แ
บัดนี้อยู่ผู้เดียวเห็นโพดเพอเจอได้บัดนี้
เอ้ยเอ้ย
โพดเรียกร้องความสนใจเห็นไหม
อุ้ย
เออ
เอ้ย
ฉันจะสู้ฉันจะอยู่อย่างนี้โน่นนี่นั่น
เออ
เอ้
วะนี่
ย
เออ
หมอผัวก็อยู่บ่เป็นได้บัดนี้เออ
เออหัวกระโพดขึ้นบ่ปะนี่
เออผัวก็ตายซะอีผากมึงกูว่า
<laughs> ไหวคือเถอะ
ฮะฮะคันกูเป็นผัวกูอีผากมึงตายโลดกูว่าโลดเด้
เออ เออ
บ่ได้เงินปานนั้นเด้
เออเราสังเกตเนาะเราซองได้พอ
อืม
ซองบ่แม่นซอง
ขั้นอยู่สองคนนี่สิบ่โพดหยังอะนะ
เอา เจะเบิ่งแต่ว่าอันแม่หน่วยกับพอแหลมผิดกันแหม
พอห่างกันก็เลยโพดบ่ ฮะ
เราบอกว่าพอสามหมื่นสามแม่นคือความระวายอีหลี
โอ
บ่
เออ้
ย
สุดยอดแม่ง
โอ้ยเราก็ระดับอาจารย์แล้วเนาะ
เก่งเนาะ ระดับอาจารย์เนาะ
เออเรามองสอดไอ้สอดปัด
ปรับจัด
ทอดแล้วเนาะ
เลย
นี่นี่นี่โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว
ยังพอยังยังอะ
นี่นี่ ทุเรียนอยู่บ้าน
เอามึง
ไอ้ายเราโหดอยู่เห็นบ่
อืม
อันนี้สองสามปี
ยังว่าอาจารย์ยังว่านี่
สามปี
เอาต้นใหญ่แล้ว
จักปีจังสิได้กินนี่เอา
นะ
ต้นซ้ำนี่หนึ่งสามปีอะ
สามปี เพราะว่า
น้ำส้มได้แล้วเด้อค่ะ
ประมาณหกเจ็ดปีหกเจ็ดปีก็ออก มันมีต้นที่ออกออกลูกแล้วนะ
การการวางแผนระยะยาวเลยปลูกต้นทุเรียนนี่
เง่า
ไม่ผมก็ปลูก
ท่านผู้ใดอยากผู้ใดนั้นอยากงานรวยก็
หลายต้นบ่พ่อ
ฮะ
ปลูกทุเรียนเด้อพี่น้อง
พ่อปลูกหลายต้นบ่
ประมาณแปดสิบต้น
โอ้เป็นไฮได้ตัวนี้
แต่ว่าถ้าปลูกถ้าปลูกได้แล้ว
เนี่ยเป็นไฮเป็นสวน
ไม่แต่ผมปลูก
นี่ได้เงินมหาศาลครับพี่น้องครับ
ปลูกปีเดียวผมได้กินเลยดิ
ฮะ
ปลูกไว้เหาะ
เขาบ่ปลูกเขายางไปตลาดเขาได้สแต็กเลยเขาได้สแต็กเลย
ก็นั่นแหละหอดหอดย่ำ ก็บ่จงช่องบ่จงช่องไว้ผมเล่นเลยว่ะ
เออ
แล้วสรุปแล้วสรุปให้มันเลย
เล่นเองเบิด
โอ้โห
โอ้ยเนาะได้จัดแจกเลย
โอ
บ่ไปแล้ว
โอ้ตายเลยอาจารย์โอ้จบจบเลยวะ
้ ย แล้วสวดนี่ละอาจารย์ผมของแท้
ไหน นั่นแล้วอาจารย์ พี่น้องครับฝากไว้กดติดตาม
อืม
นะครับต้องนานแล้วเพื่อพิจารณาไปดีครับ
พ่อแล้วบ่นี่
พ่อเราบอกพ่อเราบอกมาไทย
ย
อาจารย์
อีกมาไทยอีก
ังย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 ัง
เออย่างย่างย่างจ้ะ
ขอบคุณ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาแล้วกินมีคำถามยังอีกวะ
เออผู้ใดมีคำถามยังบ่
นอกจากเรื่องเอาเมีย
บ่หนูบ่ถามเราหรอกคำตอบเราแต่ละคำนี่หนูหงายเงิบทุกคำเลย
โอเคครับพี่น้องครับฝากไว้กดติดตาม ไกต่อไป ครับสวัสดีครับ
บึ้มบึ้มบ้าม
นี่ครับผมก็ก็คือ
บ้าดาราช่องตัวนั้น
คนดังจ้ะคน
คือ พี่น้อง
ดาราแมวจังได้เขาว่าอ่านรูปอ่านทายอ่านคนคนอ่าน
ดัง เขามารูปโซ่
ยังก็
สวัสดีครับ
แล้ว
อ๋อแล้วเรายังเรามีโอ้เดี๋ยวเมียเถอะ
รูปรูปคุ้มเซิงกันอยู่นี่ไหม
เราจะเอาเมียเหรอ
แม่นแล้วสิเอาเมีย
จะเอาเมียแล้ว
โอ้ตอนนายแท้
ฮักไปแล้ว
เรา
เหตุเบาโจ๊ก
อะไรนะ
อุ้ย
บางหันนี่คือว่าสิว่าเอา
พ่อพ่อการชัยจะเอาเมียแล้วเหรอ
เอาเมียแล้วฆ่าของแล้ว
ไอ
ไปหาผู้สาวแล้ว
้มานี่พี่น้องข่าวด่วน
ไปฆ่าของแล้ว เพราะว่า
พ่อกานต์ชัยจะเอาเมีย
กลัวอาจารย์โอได้ลืน
อย่าบอกนะน้องชื่อที
เออ
น้องชื่อทีใช่ไหม
น้องโจนี่แหละ
ว้าย
โอ้
แม่เออ
อืม
อะแฮมอะแฮม
เอามานี่พี่น้อง
เริ่มออกมาทีละหน่อยละได้พอหนูนี่
อู้ก็เบาเล่นเบาหัวไปสันน่ะบ่ได้เอาผัวกันเหยียวฝืดคือมึงน่ะ
บอกหัวเพราะเด็ก แม่
โอ้ยกำลังว่าสิเว้าอยู่
แน่เห็นบ่
หัวได้ยัง
คันบ่เว้า
มึงเหยียวฝืดบ่สองสามหมื่นมานี่
นั่น
คันบ่เว้าก็บ่ได้หัวเนาะ
ก็หูสึกว่ามันบ่ออกอยู่พอ
บ่
โอ้ยหนูก็ไปเหลนน้ำเหล้าเนาะ
โอ้
โอ้ยพ่อก็ได้หาแต่แนวมาวางให้ลูกสาว
บางช่องก็ถือกล้องเล้งซื่อๆเด้แต่บ่ปากว่าเว้าเด้อาศัยหมู่อื่นเว้าเด้ถือเล้ง
เสียเสียผู้
เดี๋ยว
ซื่อๆนะ
อื่นเขากล่องน้ำ
เดี๋ยว
เออ
เลยว่ะ
กล่องนี้ให้ภาพบรรยาย
นั่นล่ะให้ภาพบรรยายงงแห้งแบบว่า
ไม่ใช่ เบาเบียร์เบานะเบาเบียร์
ทายคนแต่ว่าบ่เว้ากับเอ่อบ่เว้ากับอันคนเบิ่งสินะ
เออ
อืม
นี่อีนี่ที่ที่เอาคลิปสองเลยอีภาคนี่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เอาคลิปสอง
ว่าน่ะทายอยู่
ป้าด
เดี๋
แรก
พอกัดใจ
ยวเดี๋ยว
ว่าได้
เราคืออ่าน
เอา
จบอยู่
สอดเหรอวะ
เอ้าน้องเบียร์เขาเขียนชื่อใหม่แล้วเหรอ
คลิป คลิปแรกลงไปแล้ว คลิปสองจะเอา
เอา
น้อง
อีกเหรอ
ชื่อชื่อเล่นเขาเบียร์ชื่อ
น้องเบียร์ชื่อใหม่แล้วเหรอ
อาประโยชน์สวัสดีครับ
จริงเขาชื่ออีภาค
ซื้อไม่ตั้งให้
ชื่อว่าได้ก่อน
เบิ่งคนอื่นเขาตั้งให้มานะชูใจ
อืมอ้าว
พอตั้งว่าจะได้ก็พอ
หามเอ้ย
ทางไรเด้อนั่น เอาสรุปเอาอีฮาหรืออีภาค
โอ้ยมันจะ มันจะไหลหาดดังแล้วดอก
โอ้ย
บอพ่อมันต้องมีเอฟเฟกต์พ่อมันต้องมีเอฟเฟกต์
ไอการข่อยขอยถามจากใจเจ้าตั้งซื้อให้น้องสิ
อ่ะ
มีคนด่าเจ้าบ่ในช่องคอมเมนต์
อ่า
มีแท้แน่นอน
เอาเอาจากซี่
เออ
ถ้าคอมเมนต์มาร้อยคนเนี่ย
อืมอืม
จะมีอยู่แค่คนหนึ่งหรือสองคนว่า
แต่ก็มีอยู่ใช่ไหม
พูดพูดกับน้องเพราะๆหน่อยแต่กากาบอสนใจเพราะว่า
อืมอืมอืม
อีกเก้าสิบแปดคอม
อืม
98 คนเขา
เมนต์
จักกล่องหนึ่ง
ชอบก็
ใช่
สองสามสี่ห้าหก
คือเราเราจะ เราจะไม่อ่าน
นี่นี่
เราจะไม่ให้ค่าคนนั้น
ช่องที่มันเป็นลบ เรา
เม้นที่มันเป็นลบ
ใช่ไหม
เม้มเป็นบวกอย่างเดียว
อุ้ยเจ้าเลิศเจ้ามีความคิดคือข่อยเลย
บางคนเขาบอกว่าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงน่ะ
แมน อืม
อย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
อืม
เอาแต่ยอดไลค์มึงไม่ทำ
เหงื่อแม่ไหลแม่คนละน้ำแม่
อืมอืมอืม
งานทำงานก็เป็นกรรมของเขาไม่เกี่ยวกับเราเป็นกรรมของเขาที่
ก็เป็นกรรมของเขาเนาะ จะมา
แล้วหน้าตา
รังเกียจเรา
ด่าเรา
คือเด็กหน่อยอยู่แต่ว่า
แต่
อย่าง
กำลังเรา
ร้อยสอง
นั้นอย่างนี้
คือเด็กหน่อยเฒ่าแล้ว
ร้อยคนการชัยสู้สู้อ่า
เขาให้กำลังใจก็หักเขาเนาะ เออ
สรุปแล้วกับ
อันไหนลบ
เรา
เฒ่าละ
ว่าตาหักเกินแค่ดูไม่
ปล่อยผ่าน
เรารู้ว่าเจตนาเรา
ตาเนี่ยจ้ะ
ใช่
ทำกับลูกเรายังไง่
ใช ใช่ใช่
ดีหรือไม่ดีใช่ไหม
ใช่ใช่
แปดนาทีแค่นั้นอย่าตัดสินใจเราแค่แค่แปดนาทีครับ
ใช่ ใช่ ก็คือบอกง่ายๆคือ ลบคือปล่อยผ่าน
ใช่
เอาแต่บวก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 
อ่าพี่น้องฟังไว้นี่ละ
บวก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 อย่างเดียว
เนี่ยเขาต้องบวกให้เจ้าของ
บางบางคนบางคนคอมเมนต์มาเนี่ยคือคอยบอกกินเหยื่อแน่นอน ไม่กินเหยื่อ
ข่อยบ่เสือว่าในลำเพิ่น OFFICIAL ทุกช่องแม้กระทั่งช่องใหญ่
มี
จะไม่เจอด่า
มี
ไม่เจอดราม่าเจอทุกคนนะฮะ
มี มีแต่
มีทุกช่องค่ะ
ใช่
อย่าไปติดกับเขาแค่นั้นเองคืออาจารย์โอนี่
แล้วก็มี แล้วก็
คอย
คอยบอกแล้วนี่
เป็นคนคนเดียวนะ
คอมเมนต์มาเป็นร้อยไปสนใจอันเดียวนะอุ้ยทำมันคอมเมนต์ว่า
ถูกต้อง เนี่ยเนี่ยก็จะบอก
อีหลี
คอยบอกแล้วเจ้าอย่าไปสนใจ
คอยมาฟังความเล่าตลอดเลย
เพราะฉะนั้นมันสิคล้ายๆว่าเฮาสิเสียสุขภาพจิต
เออ ติดเบ็ดเขา แล้วไปครอบแคปมากแล้วก็มาโพสต์ต่อตบกัน
อ่า
ไม่มีประโยชน์
โต้ตอบโต้ตอบว่าเป็นโต้ตอบ
บ่จบ ต่อตบ
ดีครับ
ต่อตบ
เฮ้ย
เนี่ย
ป้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
พอหยุดแล้วก็เจอนี่คือกัน
ต่อตบ
เออ
นี่พี่น้องครอบครัวสาวน้อยเฮาเป็นไหนอบอุ่นบ่พี่น้องอบอุ่นบ่เบื้องหลังนี่คือเบื้องหลังนี่พี่น้อง
มีความว่าบวกกับเขาเด้
อบอุ่นเด้อบอุ่นเด้เอานี่ มีแต่พลังบวกเด้อพี่น้องเด้อ
นั่น ปล่อยผ่านปล่อยผ่าน
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ครับผม ขอบคุณคร
แมนเป็นกรรมขอังเขาบ่เกี่ยว
บ